สวัสดีค่ะ ครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บมะนาวไปขายค่ะ พอดีครอบครัวหนกหนานนะคะ ปลูกมะนาวไว้นะคะ เราก็จะเก็บมะนาวไปขายที่ตลาด เป็นการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะวันนี้สมาชิกที่มาร่วมด้วยช่วยกันก็จะมีหลายคนนะคะ ก็จะมีครูพัชริน น้องอาปู น้องอาเซียนขยับมาลูก หนูขยับมาใกล้ลูก เก็บนะคะ เราก็จะเก็บไปขายนะคะ ขายที่ตลาดในชุมชนของเรานะคะ ลูกผลใหญ่มากเลยนะคะ มะนาวเห็นไหมคะ ผลใหญ่มากเลยค่ะ เป็นผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจนะคะ เราปลูกแล้วเราก็นำผลผลิตไปขายมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยทั้งนั้นเลยค่ะ ไปขายที่ตลาดนะคะ เห็นไหมคะ นี่กิ่งนี้ก็สวย สวยงามมากเลยค่ะ สวยไหมลูก จับดีๆนะลูกนะ เยอะแยะเลยค่ะ ช่วยกันเก็บมะนาว ค่ะ แล้วก็หนักด้วยนะแสดงว่าน้ำเยอะ มะนาวนี่มีน้ำเยอะมากค่ะ โอเคค่ะ มาทางนี้ มาทางนี้
โอ้โห จะตกสระไหม
เราจะนำ FC มาเก็บ
เดี๋ยว
มะนาวนะคะ วันนี้มาชมสวนมะนาวนะคะ นั่งลงดีๆลูก
อย่าไปอยู่ใกล้นั้น
ดูดีๆนะคะ
อันตราย
เดี๋ยวจะตกน้ำตกท่า
ต้นนึงได้กี่ลูกอะ
เยอะมาก
กะประมาณ
ต้นเดียวนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราเก็บไปทีละต้น ต้นหนึ่งน่าจะได้ถึงกระสอบนะ เพราะว่ามัน
ยายวุฒิก็หาที่ไปเนาะ
แก่มากแล้วนะคะ โอ้ เสียดาย เยอะมากเลยนะคะ น้องอาปู ถือกระสอบตามมาเลยลูก น้องอาปู น้องอาปูถือกระสอบตามมาเลยค่ะ
พูดอย่าไปอยู่ใกล้แบบนั้นสิ
โอเคค่ะ
ไป อุ้ย เชี่ย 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 เกือบตก
ถ่ายไปทางโน้นด้วยลูก ถ่ายต้นมะนาวมาด้วย ต้นมะนาวเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ย มันไม่เห็นลูก แป๊บ
มีหลายต้นนะคะ แต่ละต้นก็ดกมากเลยค่ะ ดกมากเลย เป็นผลผลิตของเรานะคะ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ พอเพียงเลี้ยงชีพ เก็บผลผลิตที่เราปลูกนะ ก็นำไปขาย
ต้องบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมาย
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ปุ๋ยเรานำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยคอก
ยายวุฒิรู้ไหม อยู่ในกล้องมันเป็นเหมือนลูกอะไร เหมือนมะนาว
ที่ไหนลูก
ไม่ มันเหมือนส้มอะฝั่งนู้นอะ
อ๋อเพราะว่ามันลูกโตไงลูก
มันออกส้มๆอะ
มันลูกโต ใช่มันลูกโต
มันโดนแดด
มันโดนแดด มันลูกโตด้วยลูกมันแก่จัดแล้ว แก่จัดบางลูกก็ร่วงแล้ว เนี่ยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ
เออใช่ อยู่ดูนี่
โอ้แม่เจ้าเลยสวยมาก เก็บใส่เลยลูกเก็บเลยร่วมด้วยช่วยกันนะคะเรา ต้องมีความ ขยันหมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะ นะคะ
ไปถ่ายมุมนู้นบ้างดีกว่า
หารายได้ มาจุนเจือครอบครัวนะคะ
ไปถ่ายแม่แป๊บ
ไปถ่ายคุณครูคุณแม่พัชรินด้วย เอาเก็บมาลูกเอาปูเก็บมาค่ะ โอ้โหเก็บด้วยเลยลูกหนูเก็บด้วยเลยครับ
โอ้ย
เก็บช่วยกันเลยครับ
เจ็บ
โอ้เราเพิ่งเก็บไปข้างเดียวนะหมดได้เยอะเลย
หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย
เก็บเลยครับ
ดูก็ มาละ
โอ้โห โอ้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 น่าชื่นใจจังเลย เยอะมากเลย FC ท่านใดที่ สนใจมะนาวนะคะก็สั่งจองมาได้นะคะ สั่งจองมาได้เลยนะคะที่ช่องหนุกหนาน Channel นะคะที่หนุกหนาน Channel ค่ะ สามารถที่จะสั่งจองได้นะคะ เราขายกิโลกรัมละ50 บาทนะคะกิโลกรัมละ50 บาท ลูกค้า FC สามารถสั่งจองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งถึงบ้านเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะมะนาวแป้นพิจิตรนะคะมะนาวแป้นพิจิตรลูกใหญ่แล้วก็น้ำเยอะหอม หอมหอมไหมลูกหอมไหม หอมมากเลยค่ะหอมมากเลย
เป็นพิจิตรเป็นลำไผ่
แป้น
มะนาวไรเมล็ด
มะนาวไร้เมล็ด
อืม
อ๋อมะนาวไร้เมล็ด
ทำไมในกล้องมันเห็นสายลุงด้วย
เป็นลำไผ่
แป้นลำไพเหรอ
อืม
โอเค
ถ้าเป็นพิจิตรจะเล็กกว่านี้
อันนี้แป้นลำไพนะคะแป้นลำไพ
หยุด
มะนาวไร้เมล็ดนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวพา
5 นาทีแล้ว
FC เดินไปดูทางโน้นก่อนไปลูกไป
5 นาทีแล้ว
ค่ะ
พุบหันหน้าห
เดินชมทางนี้ก่อน
ลับหลัง
โอ้โห อันนี้ก็ ผล มะนาวเห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยค่ะลูกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ มันเหมือนส้ม
ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย น้ำเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
จำได้ไหมที่พ่อตัด
ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้ครึ่งเลยนะคะ อะไรคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย เอามาเก็บช่วยกันลูกมาเก็บช่วยกันแล้ว ผลใหญ่มากๆเลย เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะคะ ที่ดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ไม่ว่าจะปลูกผักปลูกพืช ทุกอย่างนะคะ ครอบครัวหนุกหนานนี่ก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ จะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีนะคะ เพื่อที่จะ บำรุงให้ดินดีนะคะบำรุงหน้าดินแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็จะ ทำให้ มะนาวของเราเนี่ยผลโต
พี่อุ๊ดมีลูกหนึ่งตกอยู่ตรงนั้นน่ะ
เวลาเรารับประทานเราก็แบบ เหมือนกับว่า มีความสุขนะคะ เพราะว่าปลอดภัย นะคะ มะนาวของเราเนี่ย ก็จะเป็นมะนาวที่มีคุณภาพนะมีคุณภาพ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ มะนาว
ส่องกระจกไหมล่ะ
ผลโตมากเลยค่ะ ผลโตมากเลย ช่วยกันเก็บลูกช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้เรามาช่วยกัน ทั้งหมด
3 ล้านคน
ค่ะ 3-4 คนนะคะ3-4 คน
ใช่
ว่าจะได้กี่สอบ
3-4 คน ร่วมด้วยช่วยกันลูกช่วยกันทำมาหากินค่ะ
เอาติด
กะว่าจะได้กี่กระสอบ
โอ้น่าจะได้เป็น10 กระสอบนะคะวันนี้ เพราะว่าเราเก็บยังไม่ถึงต้นเลยแต่ว่าได้ครึ่งกระสอบแล้วค่ะ ได้ครึ่งกระสอบแล้ว เพราะว่ามะนาวเราดกมาก
ครึ่ง
ดกมากเลย เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
หนูคัดลูกกันที่มันเต็มกำมือลูก
เอาลูกใหญ่
เออลูกใหญ่ที่มันเต็มกำมือ
ลูก ใหญ่
แต่ถ้ามันเต็มกำมือแบบปูมันก็เล็กกว่า
ๆมะนาวแป้นลำไพใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอ
แป้นลำไพมะนาวแป้นลำไพ
มะนาวและเมล็ด
ค่ะ มะนาวไร้เมล็ดนะคะ สั่งจองมาได้เลยนะคะหอมด้วยค่ะไม่ว่าเราจะนำไปทำ ลาบ นะตามร้านอาหารลาบเป็ดลาบไก่ หรือว่าเราจะ นำไปทำ ส้มตำนะส้มตำขายนะคะ ร้านขายส้มตำ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะ โลละ50 บาทค่ะ โลละ50 บาท น้ำเยอะมากแล้วก็หอมด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะ โอเคโอเคโอเคนะคะ
จ้า
โอเคมากเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก
9 นาทีแล้ว
ลุงโดก
ค่ะ ปิดแล้วลูก
ขา
ค่ะ ก็ขอบคุณ FC มากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเก็บเสร็จเดี๋ยวก็จะ นำผลผลิตให้ FC ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ
อยู่นะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำอาบ่ค่ะเพิ่นอยู่พุ่นเบิด